สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะ ปัจจุบันปัญหาการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งจะมีผลกระทบและเกิดปัญหาต่างๆ ตามมาอย่างมากมาย คำว่า การตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร คือ การตั้งครรภ์ในขณะที่ผู้หญิงมีอายุต่ำกว่า 20 ปี เนื่องจากวัยนี้เป็นวัยที่อยู่ในช่วงกำลังศึกษาเล่าเรียน และยังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบต่อผลกระทบที่ตามมา มีปัจจัยหลาย ๆ ทางที่ทำให้เกิดการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรเพิ่มขึ้น ดังที่ท่านผู้ชมจะได้รับชมรายการสารคดีที่จัดทำไว้เพื่อเป็นกรณีศึกษาดังต่อไปนี้ค่ะ
ตั้งวงรินกินเหล้าถ้าไม่เมาไม่เลิก
ค่ะพี่นี้สวัสดีค่ะ
น้องนุ้ยมาแล้วสวัสดีจ้าน้องนั่งเลย
โทษทีนะคะพี่พอดีหนูติดเรียนพิเศษก็เลยมาช้าไปหน่อยอะค่ะ
ไม่เป็นไร เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรดื่ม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 เอามีอะไรให้น้องเขากินมั่งเนี่ยหึ
Happy Birthday นะครับ มีความสุขมากนะครับ
เอาเอิร์ธเอาโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะน้องทำไมมองคนอื่นล่ะจ้าคุยกับพี่ อืม
อืม
ใครครับพี่
อันนี้พี่เอิร์ธจ้ะ เพื่อนพี่เอง
สวัสดีค่ะพี่เอิร์ธ
อันนี้น้องนุ้ยนะน้องรุ่นน้อง
สวัสดีครับ จ้ะ
อ่ะเออจะทานอะไรเพิ่มสั่งเลยนะ
ขอเป็นคนนี้แทนได้ไหมครับ
นี
อืม่คงไม่ได้แล้วค่ะพี่
นุ้ยชงแก้วกับพี่ไหม
ได้นิดหน่อยนะคะพี่
อืม
นิดนึงนะครับ
อืมอ่ะนิดนึงนิดนึงอ่ะอ่ะกินกินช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 น อ้าวชนจ้า
บวกไปเนาะเมื่อกี้เราเสร็จแล้วเราบวกไอ้เนี่ยสองคนเนี่ยก็นั่งดื่มเหล้า
พี่นี้หนูยังไม่ไหวแล้วปวดหัวพี่
เอาเอาตายแล้วตายแล้วเอาไงดีพี่ก็มาเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธไปส่งน้องให้พี่หน่อยนะพี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันส่งให้ถึงที่นะจ๊ะน้องอ่ะไปไป
ได้ครับ ได้ครับถึงที่แน่นอนครับ
โอเคน้องนุ้ยไปกับพี่เขานะไม่ต้องห่วงนะจ๊ะไป จะรอดไหมเนี่ยน้องฉันเนี่ย
ค่อยเลยครับ เข้าห้องก่อนนะครับ
ปิดเลยนะครับ รู้ ว่าเธอไม่มีทางออก เจ็บ ช้ำใจเพราะน้ำมือเขา
หลังจากที่ชมละครเมื่อสักครู่แล้วนั้น เราจะเห็นได้ว่าการแต่งตัวล่อแหลม อยู่ในสถานที่เปลี่ยว หรืออยู่กับเพื่อนต่างเพศในที่ลับตาตามลำพัง และดื่มแอลกอฮอล์จนขาดสติ อาจเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์ และเกิดการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรได้ ต่อจากนี้เรามาชมแนวทางการป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรกันต่อค่ะ
แต่งกายให้เรียบร้อยและรัดกุม ไม่หลงเชื่อคำชักชวนจากคนแปลกหน้า ไม่ดื่มแอลกอฮอล์จนขาดสติ ไม่อ่านหนังสือ หรือดูสื่อลามกอนาจาร ไม่อยู่ในสถานที่เปลี่ยวตามลำพัง
นักเรียนคงจะทราบถึงปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรกันแล้ว ควรศึกษาทำความเข้าใจเรื่องเพศศึกษา วิธีการป้องกันการมีเพศสัมพันธ์ให้ถูกวิธีและปลอดภัย รวมถึงการรู้จักรักนวลสงวนตัว เพื่อเป็นแนวทางและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอีกด้วย สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ